เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
นี่ฮะขบวน
ไหนพี่ช้อยมายัง สามอ่ะ สาม สิบสามสิบสาม ตอนพี่เรียนสิบสี่
ยังไม่ถึงนะตอนนี้อยู่กลางดอยอยู่ อยู่ระหว่างการเดินทางตอนนี้ก็รอกันฮะทยอยรอกันอยู่
มีอยู่คันเดียวโทรเอา วอไม่ได้เอามา
ปีนี้ไม่เอาวอมาเลย
มีเอาพี่ผลออกมาคันเดียว
ตอนนี้รอสมาชิกในอีกสองคันนะกำลังตามหลังมาอยู่ยังมาไม่ครบ น่าจะถึงดึกนะวันนี้รอกันเรื่อยๆนะตอนนี้เอานะตอนนี้คาราวานเราก็มาถึง แม่สะเรียงแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าทุ่ม เนี่ยถึงแล้ว อันนี้รออะไรกันครับ รอขบวนเหรอ
รอรถพี่เอกแล้วก็ รถพี่เบียบ
อ๋อโอเคสอง
จ้ะ
อีกคันนี้แหละจีน่าจอดไว้ อีกคันนี้แหละจีน่าจอดไว้
นี่นะขบวนเราคนนี้ สอง สี่หกแปดสิบสิบสอง ขายสามคันน้ำมันหมดสิบห้าคัน
เออก็ตอนซื้อเราก็ว่าไม่ได้ขาย แม่งบิดกันแสนเดียว
ไง จอดจอดคุยกันไงเนี่ย
จอดคุยกันจอดคุยกัน
จอดคุยกัน
เอาบรรยากาศ
บรรยากาศบรรยากาศ
เอาวิวเอาวิว เนี่ยเสบียงเต็มหลังรถเลย ไม่มีที่จะใส่ นี่นะครับ ชุดปฏิบัติการ ฟ้าสางที่กลางดอย ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ติดสติ๊กเกอร์ครับ
สติ๊กเกอร์ฟ้าสางที่กลางดอย
คันมาสายคันมาสาย มาถึงเมื่อคืนนี้ตีสอง
นี่นะคนสุดท้ายมาถึงคืนตีสองกับตีสามพี่เบียร์มาถึง โน่นนะวัยรุ่นนะปิดถนนนะวัยรุ่น ขอบคุณครับว่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เช้า Good morning แสงแดดยามเช้าครับ มัน ดอยแม่สะเรียง
ครบแล้วครบแล้วไป
อันนี้จุดรวมพลจุดแรกนะฮะบนดอยแม่สะเรียง ตอนเช้าเช็ค เช็คสมาชิกก่อนนะ สิบห้าคันครบ
ไปไปไปเข้าห้องน้ำอยู่
เอ้ยบอกไปเอาแก้วมา
ต้มข้าวต้มข้าวต้มก่อน
เข้าห้องน้ำอยู่
อันนี้มื้อเช้าใช่ไหมครับเนี่ย
เช้า
นี่ชนเผ่า
ยังไม่กินเหรอ
ชนเผ่า
ไก่ไหม้นี่ยังไม่กินเลยนะ
อันนี้ชนเผ่าอะไร
ตำราไก่ ไก่เผาไก่เผา
ยังไม่
เนี่ยนะไก่เผาในตำนาน
บอกให้ซื้อไก่ที่หมายซื้อลูกเจี๊ยบมาตัว
ไก่เผาในตำนาน
เออเอาไผ่ไว้ตำนาน บอกแล้วบ่อยซื้อไก่
เสียชื่อหมดเลย
เจี๊ยบไม่ละอบตัวทั้ง เดี๋ยวไปต่อ
ไอเราก็เตรียมจอดเต็มที่เลยเนี่ย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ขึ้นเสียบเลยกาจอดนอนเลยน่ะ อันนี้เราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ อันนี้โรงเรียนทางผ่านนะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เป้าหมายหลัก อันนี้โรงเรียนห้วยห้วยปลากั้งนะฮะ อันนี้ทางผ่านอันนี้ทางผ่าน นี่นะ
มาเดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆ อ่าคนละขวดค่ะลูก
อันนี้โรงเรียนทางผ่านนะครับเราแวะเจอน้องๆพอดีก็เลยแวะแจกขนมก่อน พอดีมีมาเยอะมาก นี่นะโรงเรียนห้วยปลากั้ง
เออมันอยู่ฝั่งนู้น
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง ได้น้ำยัง ได้แล้ว
ฮะ
ไหนไอ้ตัวที่สามตัวเมื่อกี้
ไหนไหน
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็วเร็วถ่ายรูปหน่อย
ไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวว่างๆมาหาใหม่ ไป ไปไปขึ้นรถเร็ว
เดี๋ยวรอเร็ว
ไปต่อไปต่อไปต่อ โก้โก้โก้ อันนี้แวะแจกจ่ายเบี้ยใบรายทางเลยนะฮะ